สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำก็จะประกอบไปด้วยชาวราศีกรกฎ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงภาพรวมนะคะ รายปักษ์คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึง 15 กรกฎาคม 2567 นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ เราจะเริ่มต้นที่ไพ่เทพสังหรณ์นะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เปิดดวงให้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ พลังงานไพ่ประจำตัวท่านค่ะลุ้นค่ะ ท่านได้ไพ่อะไรนะคะ ท่านได้ไพ่บอกว่ากล้าหาญชาญชัยนะคะ หมายเลข 6นะคะกำลังดาวอาทิตย์เนาะ แน่นอนนะคะไพ่ใบนี้มันแปลว่าท่านกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก แล้วก็ไม่กลัวใครนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าเราเป็นนักเลงหัวไม้นะ มันแค่เราเป็นคนที่เข้มแข็งบุคลิกเหมือนพวกทหารตำรวจอย่างเงี้ยเป็นบุคลิกที่กล้าสู้กล้าลุยกล้าเผชิญหน้า ไม่หวั่นเกรงกับอะไรอะไรประมาณนั้นนะคะ ท่านจะเป็นคนที่แบบถ้าเราถูกเนี่ยเราจะไม่ยอมเด็ดขาดนะ ท่านจะเป็นคนอย่างนั้น อาจจะเป็นคนปากกระใจตรงกัน เป็นคนตรงไปตรงมาอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะในตำแหน่งการเงินของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนท่านได้ไพ่อะไรนะ ไพ่ ใบนี้ตำแหน่งการเงินบอก อย่าแปลผิดนะคำว่าตำแหน่งการเงินหมายถึง ช่องทางการทำมาหากินนะคะ หรือรายได้ ไพ่อาจจะเขียนว่าขโมยขโจรอย่างเงี้ยมัน คือถ้ากลัวก็อาจจะแปลในแง่ระวังการถูก ขโมยขโจรก็ได้อ้าวการที่เราเก็บทรัพย์สินเงินทองไว้ให้มันดี อย่าเลินเล่ออย่าวางของมีค่าสร้อยแหวนอะไรวางแบบ ไม่ระมัดระวังก็อาจจะหายได้ ถ้าเตือนแต่ทีนี้ความหมายหนึ่งที่มันแฝงอยู่ในตำแหน่งคำว่า กระดุมพระการงานเนี่ย คำว่าขโมยขโจรในความหมายไพ่อาจารย์แปลในแง่ของความ คิดที่ชาญฉลาดก็ได้ การมีไหวพริบ นะคะการมีไหวพริบที่เรารู้จักแบบช่องทาง แต่มันไม่ได้แปลว่าเราไปขโมยของคนอื่นนะอาจารย์บอกก่อนนะ มันแปลว่าเราอะรู้จักการวางแผนในการที่เราจะช่วงชิง เอาโอกาสนั้นนะมาเป็นของเราได้ยังไงนะคะ สมมุติว่ามีการประมูลงาน เพราะว่าตำแหน่งกระดุมพระมันคือการงานใช่ไหมถ้ามีการประมูลงานหรืออะไร เราก็ต้องไปศึกษาก่อนว่าเราจะชนะคู่แข่งที่มาประมูลงานแบบนี้ได้กลยุทธ์ด้วยกลยุทธ์อะไรอ่ะที่เราจะเอาชนะคู่แข่งนี่คือความหมาย นะคะ มันไม่ได้แปลแบบนี้นะอาจารย์บอกก่อน แต่ถ้าเตือนก็เนี่ยเตือนระวังความสะเพร่าความเลินเล่อการวางของมีค่าวางไม่เป็นที่เป็นทางแล้วแบบลืมแล้วก็ถูกฉกฉวยเอาไปอ่ะอันนั้นก็ระวังนิดนึงนะคะ แต่ถ้ามองในแง่ดีก็นั่นแหละที่อาจารย์อธิบายไปโอเค ในตำแหน่งสหชานะ แปลว่าการเดินทางการเจรจาการติดต่อการสังคมนะคะ ความหมายคำว่าสหชะท่านได้ไพ่อะไรนะคะ ท่านได้ไพ่บอกว่าข้าทาสบริวารนะข้าทาสบริวารแปลว่าอะไร ดีลงานคุยงานน่ะ มีงานเยอะ มีช่องทางเยอะ มีคนให้การยอมรับนะคะ ท่านพูดอะไรใครเขาก็ยังเชื่อท่านอยู่นะอาจารย์บอกลืมบอกหมายเลขเนาะหมายเลขตำแหน่งการเงินคือ25ตำแหน่งตัวท่านคือหมายเลข6625นะ ต่อไปในตำแหน่งที่อยู่อาศัยพันธุ บ้านครอบครัวหรือญาติพี่น้องหรือหมายถึงคุณแม่ก็ได้ ท่านจะมีคุณแม่ ที่คอยอบรมสั่งสอนที่ดีคุณแม่ดีมากรักลูก คุณพ่อก็รักลูกถ้ามองจากในภาพนะแล้วแปลว่าครอบครัวของท่านเนี่ย มีมิตรภาพต่อกันดีญาติพี่น้องดีต่อกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั่นเองนะคะ ในตำแหน่งบุตตาแปลว่าลูกก็ได้ถ้ามีลูกลูกน้องบริวารก็ได้นะคะ หรือ การลงทุนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือการเสี่ยงโชคก็ได้ในตำแหน่งบุตตะลุ้นค่ะท่านได้ไพ่อะไร ท่านได้ไพ่หมายเลข90บอกว่า พอดีมีสุขนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของลูกน้องบริวารลูกน้องก็ดีอ่ะ เขาไม่ได้ละโมบโลภมาก นะคะเขาพอใจในสิ่งที่ท่านให้ ในสิ่งที่ท่านช่วยเหลือเขาหรือให้เขาทำอะไรเขาก็ทำ อยู่ในโอวาทนั่นแหละหรือมีลูกลูกก็อยู่ในโอวาทว่านอนสอนง่ายได้ลูกที่ดีเป็นอภิชาตบุตรก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นการลงทุนท่านก็ลงทุนได้แต่ไม่ควรลงทุนเยอะ นะคะไม่ใช่ตูมเดียวแต่ไพ่น่าจะบอกว่าจะทำอะไรให้ค่อยเป็นค่อยไปอย่าไปทำอะไรแบบตูมเดียวให้ค่อยเป็น step มากกว่าพอเราเห็นว่ามันไปได้สวยไปได้ดีเราค่อยแบบเพิ่มการลงทุนนะคะไพ่น่าจะบอกประมาณนี้นะโอเคในตำแหน่งศัตรูอุปสรรคนะคะท่านได้ไพ่อะไรนะคะ ท่านได้ไพ่บอกว่า พี่นอกพี่เถ่า นะคะถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าศัตรู กลับมาเป็นมิตรท่านไม่มีศัตรูถ้าเคยขัดแย้งกับใครเขาก็กลับมาขอปรับความเข้าใจกับท่าน การเจรจาการยอมกันนั่นแหละไพ่แบบนี้คือเขายอมเรานะไม่ใช่เรายอมเขาในตำแหน่งอริเนาะมันคือสิ่งที่เข้ามากระทบ กับเรานั่นเองนะคะต่อไปในตำแหน่งคู่ครองคนรักค่ะ ชาวธาตุน้ำท่านได้ บนบานศาลกล่าวท่านก็อาจจะกับคนรักอาจจะเป็นคู่รักที่สัญญากันบนบานกันหรือเป็นคู่รักกันตั้งแต่อดีตชาติแต่ชาติปางก่อนมาเจอกันเป็นคู่แท้เป็นคู่ศีลเสมอกันเป็นคู่ที่เชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของคุณงามความดีเป็นคู่ที่ดีมองโลกในแง่ดีท่านได้คู่ดีล่ะค่ะนะคะ ต่อไปนะคะ ในตำแหน่งสุขภาพท่านได้ไพ่อะไรนะคะอันนี้ก็ต้องระวังอาการแบบ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อคอบาไหล่เข่าขาเนี่ยการยกของหนักอันนี้ต้องระวังเหมือนกันในเรื่องสุขภาพแต่อาจารย์มองว่าไม่ใช่โรคร้ายแรงเนาะ พลังงานน่าจะเป็นเรื่องของการ หนึ่งนะออกกำลังกายแบบหักโหมการเกินไปหรือเปล่าบางคน อยากผอมเร็วอย่างเงี้ยโอ้โหแบบมันต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะนั่นมันก็อาจจะเป็นเอฟเฟกต์จากการทำอะไรที่มันสุดโต่งเกินไปอะไรประมาณนั้นก็ได้มันน่าจะแค่อาการปวดเมื่อยนะที่อาจารย์เห็นนะต่อไปในตำแหน่งสุภาผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ไพ่บอกว่าเมตตามหานิยมหมายเลข52แปลว่าเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ที่ท่านไปทำพิธีอะไรไม่ว่าจะเป็นลงหน้าทอง หรือไปขอพรหรืออะไรที่วัดอะไรก็ได้มันไม่จำเป็นต้องแปลว่าลงหน้าทองเพราะว่าตำแหน่งสุภาพคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน เทวดานางฟ้า ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านให้พรท่าน เมตตาท่าน ท่านไปไหนใครเขาก็รักและเมตตาทำอะไรก็ราบรื่นเจรจาคุยงานอะไรก็สำเร็จได้เร็วนะคะในตำแหน่งสุภาหรือท่านมีเกณฑ์ผู้ใหญ่ผลักดัน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนขึ้นแบบนั้นหรือเดินเอกสาร ไปต่างประเทศผ่านสอบชิงทุนสอบอะไรผ่าน ขออนุญาตใบเซอร์ผ่านอะไรประมาณนั้นเดินเรื่องเอกสารหน่วยงานแบงก์หน่วยงานราชการผ่านนะคะความหมายไพ่ใบนี้นะในตำแหน่งการงานท่านได้ไพ่ คู่แล้วไม่แคล้วกัน แต่เป็นตำแหน่งการงานมันก็แปลว่าท่านมีคนสนับสนุนมีคนช่วยเหลือ ท่านไม่โดดเดี่ยวค่ะการงานถ้าเรามีคนคอยช่วยเหลือคนที่คอย support หรือคนที่ เห็นคอยตามไม่ขัดแย้งอ่ะเราก็จะทำงานแบบมีความสุข เพราะเรามีเพื่อนมีมิตรภาพ กับเราคนมีมิตรภาพกับเราในสังคมงานเนี่ยมันดีก็ทำงานได้ราบรื่นมีความสุขกายสบายใจนั่นเองนะคะ ในตำแหน่งลาภะแปลว่าโชคลาภหรือว่างานเสริมก็ได้นะคะท่านได้ไพ่อะไรนะคะ ท่านได้ไพ่บอกว่า อายุมั่นขวัญยืนหมายเลข56ในตำแหน่งโชคลาภนะ ชาวธาตุน้ำ เนี่ยท่านก็มีโชคลาภเข้ามาเยอะแหละอย่างเงี้ยนะคะไม่ว่าท่านจะทำงานเสริมด้านอะไรก็ตามมันไม่ใช่แปลว่าด้านการกีฬาอย่างเดียว ด้านไหนก็ตามแหละที่เป็นงานเสริมของท่าน จะรายได้เข้ามาเยอะนั่นเองนะคะโอเคในตำแหน่งสรุปค่ะ ท่านได้ไพ่อะไรนะคะ โอ้โห สวยงามมากเลยอ่ะ เสกสรรปั้นแต่งนะคะ เป็นภาพ วัดเจดีย์นะคะ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าตำแหน่งสรุป อลังการมาก คือท่านจะประสบความสำเร็จนั่นแหละ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ทำอะไรผลบุญส่งผลบุญท่านก็จะ success ได้ตามที่ต้องการ ไม่ว่าท่านจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา หรือว่า ได้จากความสามารถของท่านก็ตามไพ่ใบนี้นะ มันก็คือ ปักนี้ของท่านน่ะจะประสบความสำเร็จได้ด้วยแรงบุญกับได้ด้วยสติปัญญาได้จากความสามารถน้ำอดน้ำทนความกล้าหาญชาญชัยของท่านเหมือนไพ่ใบนี้แหละนะท่านก็จะ success ได้นั่นเองโอเคเรามาต่อด้วย ไพ่ทาโร่กันนะคะอาจารย์จะพูดแค่เรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักแค่นั้นนะ อ่ะการ งานท่านก่อนนะการงานเป็นไงขอเพิ่มเติมด้วยไพ่ทาโร่นะคะขอ3ใบค่ะการงานชาวธาตุน้ำเป็นยังไงลุ้นค่ะ ไพ่บอกว่าอัศวินเหรียญการงานดีค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็น งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เคมีน้ำมันหยูกยาก็ได้นะคะหรืองานที่รีโนเวทของเก่าก็ได้นะคะจะมีเงินเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาเลยค่ะผลงานดีค่ะเพราะใบสุดท้ายสวยมากเอง6ถ้วยค่ะบางคนก็อาจจะเป็นลูกค้าเก่างานเก่า เข้ามาแล้วได้เงินผลประโยชน์จากตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าใครว่างงานอยู่จะได้งานทำแต่ถ้าใครทำงานอยู่แล้วเนี่ยค่ะอาจารย์ก็จะแปลว่า งานท่านยังเข้ามาไม่ขาดสายโทษทีไม่ขาดสายอาจจะเป็นลูกค้าในแง่ลูกค้าเก่าก็ได้เอางาน เก่าๆมาให้ท่านทำหรือท่านรีโนเวทงานแก้ไขงานอย่างเงี้ยนะมันจะเป็นเกี่ยวข้องไปกับสิ่งเก่าๆจะให้คุณกับท่านมากๆในปักนี้ค่ะในเรื่องของงานนะคะต่อไปค่ะในเรื่องการเงินค่ะ การเงินขออีกสัก3ใบ การเงินของชาวธาตุน้ำนะคะการงานดีแล้วแล้วการเงินเป็นยังไงนะคะการเงินโอ้โหเงินไหลมาเทมาแล้วค่ะนะคะไพ่6ถ้วยนะคะแล้วก็ Emperor ใบสุดท้าย Empress ว้าวรวยมากๆเลยค่ะ การเงินดีมากๆไพ่จักรพรรดินะคะ ไพ่มหาจักรพรรดิไพ่จักรพรรดินีขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเงินท่านต้องหลั่งไหล เข้ามาหลั่งเข้ามาไม่ขาดสาย360องศาเงินหมุนเข้ามานะการเงินดีไม่ว่าจะเป็นเงินที่เกี่ยวข้องกับ งานที่เกี่ยวข้องกับของแบรนด์เนมก็ได้หรืองานที่เกี่ยวข้องกับ ต่างประเทศก็ได้นะมันแปลได้หลายอย่างรู้แต่ว่างานพวกนี้มันนำเงิน โอกาสร่ำรวยของท่านเยอะมากๆปักนี้ท่านแบบเกิดได้เลยอ่ะเงินมันเยอะมากนะคะประมาณนี้เลยโอเคความรักค่ะ ขอสามใบความรักทั้งคนโสดและคนมีคู่นะ โอเค ความรักเป็นยังไง โอ้โห ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าเขาอยู่แบบไม่มีท่านไม่ได้หรอก นะคะ จริงค่ะ อาจารย์มองความรักท่านอาจจะมีปัญหากัน แต่แล้วพอมีปัญหาแล้วต่างคนต่างมาสำนึกผิดเนี่ย ตะกุยตะกาย โอ้ย กลับมาเหอะ ฉันอยู่คนเดียวไม่ได้ ผมอยู่คนเดียวไม่ได้ ต่างคนต่างโหยหากันแล้ว ในที่สุดก็กลับมาปรับความเข้าใจกันนะ ก็ยังรักกันอยู่ ใช่ไหมล่ะคะ ถึงทะเลาะกันไปเดี๋ยว พออารมณ์เย็นลงก็เริ่มมีสติ เริ่มครุ่นคิดแล้วว่า มันเกิดจากอะไร เขาไม่ผิด เราก็ไม่ผิดหรืออะไร มันก็จะมีบทของการแก้ไขสถานการณ์ทำให้ความรักมันดีขึ้นได้นะคะ ส่วนคนโสดนะ คุณอาจจะผิดหวังอกหักมานานแล้ว แต่ปักนี้คนโสดจะมีเจอคนที่ถูกใจเข้ามา เป็นรักแท้เกิดขึ้น ต่างคนต่างรักกันดีมากๆ เลยค่ะ นี่ก็คือดวงของชาวธาตุน้ำนะคะ อาจารย์ขอขอบคุณนะคะ ที่ให้การติดตามนะคะ และยังไงก็ใครยังไม่ได้ติดตามขอกำลังใจกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ